เป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบสองล้านอะ นั่นแหละ ทะเลาะกันมาเป็นปีก็เหมือนเดิม เรื่องเดิมๆ ไม่มีวันจบสิ้น ต่อไปนี้ก็จะตามใจแกแล้ว
มาพี่น้อง เสร็จแล้ว ไม่มีมะละกอเราก็ใช้แครอทแทนเนาะค่ะเนาะเราก็ใช้แตงแทนได้
มีเรื่องในใจอยากเล่าให้ฟังพี่น้อง เรื่องไม่เป็นเรื่อง ทะเลาะกับฝรั่งด้วยแหละ มีเรื่องในใจอยากเล่าให้ฟังพี่น้อง เรื่องไม่เป็นเรื่อง ทะเลาะกันมานี่เกือบปีแล้วล่ะ แต่ไม่ได้ไม่ได้เล่าให้พี่น้องฟัง เรื่องอะไร เรื่องจะเปลี่ยนรถ จะเอารถยนต์คันใหม่ คันนี้มันยังขี่ได้อยู่ เพิ่งซื้อมาได้ห้าปี แกบอกว่าแกจะเอาคันใหม่ คันใหม่ก็ราคาก็ประมาณ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบสองล้านอะ อืมอร่อย ถ้าถามว่ามีประโยชน์ไหม เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเราอยู่ในเมืองเราไม่จำเป็นต้องใช้รถเยอะ แต่แกบอกว่า บางทีเราก็ขับไปไกล ความคิดของเขาก็คือเขาไม่ประหยัดเงินไง เขาจะเก็บไว้ให้ใครเนาะ พูดถึง อืม อร่อย ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากเซฟเงินเนาะ แต่เขาบอกว่าเขาน่ะตัวคน เขาไม่มีใครเขามีแต่เธอ ฉันมีแต่เธอคนเดียว แล้วฉันจะเก็บไว้ให้ใครนักหนาแกก็ว่าอย่างนี้ เนื้อนุ่มๆ ผักในสวนของพี่สาวไม่หมด เอามาถุงมาเลยเลย ผักแกกรอบกรอบ แกบำรุงด้วยนม แกทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด แกใจเย็นปลูกผัก มันก็เลยงาม <coughs> ของเราก็งาม งามคนละอย่าง แซ่บเนาะ อืมอร่อยมาก ขออนุญาตกินก่อนเนาะ ปัญหาน่ะมันมีมามากนานแล้ว ก็คือ ลุงน่ะ เขาเรียกอะไร ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง เขาบอกว่าเขาทำงานมาทั้งชีวิตเขาอยากซื้ออะไรที่เขาต้องการเขาอยากให้เราสบายพูดถึงเนาะ แต่เราไม่ต้องการ ความสบายคือเปลืองเงินนี้เราไม่ต้องการไง ทะเลาะกันบ่อย ยังไม่เป็นเรื่อง ไม่ค่อยพูดถ้าพูดถ้าพูดก็ทะเลาะกันไง ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อย แกหงุดหงิดด้วยแหละหลายอย่างแล้วแกไม่ค่อยสบายด้วยเนาะร่างกายคนแก่เนาะอยู่กับคนแก่ต้องทำใจด้วยพี่น้อง แต่ผัวแก่นี่ก็ทำใจคือว่า อยู่กับคนแก่ต้องรับอารมณ์ให้ได้อะ หนึ่งวันพันเหตุการณ์ ความโมโหเขาจะมีมากขึ้นอยู่กับคนแก่ คือเขาหงุดหงิดไงอะไรก็แบบโน่นนี่นั่นเนาะ ได้แต่ทำใจ ได้แต่ทำใจทุกคนก็จะแก่รู้ไหมแกว่าตอบว่าอะไรทุกคนก็จะแก่เธอก็จะแก่เหมือนกันแกว่า อืมแกก็พูดถูก หลายคู่แล้วนะที่อยู่ด้วยกันไม่ได้เลิกอ่ะ ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละ บ่นบ้างอะไรบ้างเนาะคนแก่เนาะ ตกลงกันไม่ได้เรื่องรถ ทะเลาะกันเกือบทุกวันแหละ พูดเรื่องรถนี่ทะเลาะกันเลย ความคิดของเราอะ เราอยากอยู่สบายสบายเราไม่อยากให้แบบ โอเค เขามีเงินจ่าย แต่ว่าเราจะเอาไปซื้อสิ่งที่มันไม่จำเป็นไง แต่ความคิดของแกก็คือหนึ่งแกอยากให้เราสบาย ความคิดของแกน่ะแกอยากให้เราสบาย อันนี้อันนี้รู้ดี แต่เราไม่ต้องการสิ่งนั้นไง เพราะว่าเราอยู่ที่นี่ง่ายมากเนาะ รู้ไหม รถไฟฟ้าเดินไปนี่สองนาทีไอ้นี่ สนามบินก็ห้านาที รถบัสก็สองนาที คือทุกอย่างมันง่ายหมดอ่ะ อืม อร่อย ถามว่ามันจำเป็นไหมรถสำหรับเราไม่จำเป็น อืมอร่อย นั่นแหละมอมอให้ฟัง แต่หมูคุย อยู่ที่นี่มันเหงาพี่น้อง อืมอร่อยแตงโมซื้อมาลูกเบ้อเร่อยังไม่หมดเลยเหลือครึ่งลูก อืมซื้ออะไรมาก็กิน กินไม่หมด เพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะลุงแกก็ไม่ค่อยกิน กินแกก็ไม่ค่อยกิน ผู้ชายอะเนาะผลไม้เหมือนกัน แต่บางทีซื้อมานี่จนเน่าอะมาพี่น้อง ล้างปากด้วยสตรอเบอรี่ดูค่ะลูกเบ้อเร่อเลยอืม อร่อย ของเดนมาร์กเขาจะลูกใหญ่ นั่นแหละ ทะเลาะกันมาเป็นปีก็เหมือนเดิม เรื่องเดิมๆ ไม่มีวันจบสิ้น ต่อไปนี้ก็จะตามใจแกแล้ว จะไม่พูดแล้วแกอยากซื้ออะไรก็ให้แกซื้อไป ต่อไปนี้จะตามใจแก พูดถึงเนาะอายุเขาก็มากแล้วเนาะ แกก็อยากใช้เงินที่แกหามาแกหาเงินมาทั้งชีวิตอะมาคิดเนี่ยมาคิดทีหลังว่าเออ ไม่พูดละปล่อยเขาไปเขาอยากใช้ก็ให้เขาใช้ อืมอร่อย โอเคค่ะพี่น้อง มาบ่นให้พี่น้องฟัง เรื่องไร้สาระ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ